เศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดนี้ดูเหมือนจะสวนทางกับระบบทุนนิยม ดูเหมือนว่าจะต่อต้านความร่ำรวย แต่แท้จริงแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงลึกซึ้งยิ่งนัก เพราะเป็นแนวคิดที่เน้นย้ำการพึ่งพาตัวเองให้ได้อย่างมั่นคงเสียก่อน จากนั้นจึงรวมกลุ่มความมั่นคงย่อยๆเหล่านั้นให้แข็งแรง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง คือโครงการที่เกษตรกรสืบสานปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า สามารถพบเห็นได้หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย สิ่งนี้ไม่ใช่โครงการฉาบฉวย แต่เกิดจากผลงานการพึ่งตนเองของชุมชนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขานำองค์ความรู้เหล่านั้นมารวมศูนย์กันเพื่อเผยแพร่แก่คนอื่นๆ ชุมชนโพนฮาดแห่งนี้ พวกเขาเริ่มต้นทฤษฎีใหม่ และเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกับชุมชนอื่นๆ เช่นการเลี้ยงไก่บนบ่อน้ำ ขี้ไก่และเศษอาหารกลายเป็นอาหารปลา แต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่เพียงพอ พวกเขาต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้อย่างแท้จริง ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นแห่งความเอื้อเฟื้อ จึงแบ่งปันที่ดินสาธารณะรอบๆสระน้ำ ให้สมาชิกปลูกผัก สร้างรายได้เสริม โดยให้อบต.รับผิดชอบระบบมิเตอร์ส่งน้ำ หาความรู้เรื่องการผลิตปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเพื่อลดรายจ่าย และเน้นการปลูกแบบอินทรีย์ ทำให้ผักของที่นี่มีชื่อเสียงจนไม่พอขาย มีคนมาดูงานและอยากเรียนรู้ ในที่สุดจึงต้องสร้างฐานเรียนรู้ขึ้นมา โดยให้เกษตรกรที่ประสบความสำเร็จเป็นวิทยากร เช่น ฐานฟาร์มชุมชน เชี่ยวชาญการเพาะลูกหมู ฐานเกษตรกรดีเด่น ด้านการปลูกมะนาว ฐานเรียนรู้การเลี้ยงเป็ดไข่ ฐานเรียนรู้เรื่องการทอผ้า การปักพัดยศ ฐานเรียนรู้เรื่องป่าชุมชน หรือแม้แต่เรื่องโรงแปรรูปผลิตแป้งข้าวหอมมะลิ แม้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้สร้างความร่ำรวยระดับเศรษฐี แต่ก็สร้างความสุขความมั่นใจแด่ผู้มาเยือนให้ได้ลองดูแนวทางการทำงานแบบนี้เพื่อนำไปปรับใช้ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ซึ่งเมื่อตัวเองเข้มแข็งแล้ว ไปจับมือกับเพื่อนๆที่เข้มแข็ง ทั้งกลุ่มก็สามารถเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และสิ่งเหล่านี้ก็ย่อมนำมาซึ่งความอยู่เย็นเป็นสุข บนแผ่นดินของเรา